สวัสดีครับนิสิตใหม่ทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับ ใครกำลังกังวลกับวิชา BCB หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ Introduction to Computers and I T อยู่บ้างหรือเปล่าครับ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาถอดรหัสวิชานี้กันแบบหมดเปลือก ที่จะพาไปคว้าเกรด A แบบชิวๆไม่ต้องเครียดเลย ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน บอกเลยว่าเกรด A ในวิชานี้เนี่ยอยู่ใกล้กว่าที่คิดเยอะเลยครับ แล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปนั่งเครียดกับมันด้วย แค่เราต้องรู้กติกาของเกมที่เรากำลังจะเล่นกันนี่แหละครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการทำความเข้าใจระบบการให้คะแนนของวิชานี้ครับ เพราะถ้าเรารู้ว่าคะแนนมาจากไหนนะ เกรด A ก็อยู่แค่เอื้อมแล้วล่ะครับ เจ็ดสิบ ใช่ครับ คะแนนตั้ง เจ็ดสิบ คะแนนเต็มๆเลยนะ มาจากไหนรู้ไหมครับคำตอบก็คือ มาจากคะแนนเก็บ แล้วก็กิจกรรมทั้งหมดในระบบจัดการการเรียนรู้ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า แอล เอ็ม เอส นั่นเองครับ พูดง่ายๆคือ เป็นคะแนนที่อยู่ในมือเราแบบเต็มๆเลย แล้วอีก สามสิบ คะแนนที่เหลือล่ะ อ่า อันเนี้ยแหละครับคือคะแนนจากการสอบปลายภาค พอเราเห็นสัดส่วนแบบนี้แล้วก็จะเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า น้ำหนักส่วนใหญ่มันอยู่ที่ความขยัน ความสม่ำเสมอของเราตลอดทั้งเทอมเลย ทีนี้พอเรารู้สัดส่วนคะแนนแล้วนะ มันก็เลยมี สอง เส้นทางหลักๆ ให้เราเลือกเดินไปสู่เกรด A ค่ะ ทางแรกเนี่ยผมเรียกว่าทางชัวร์เลยละกัน คือแค่เราทำ แอล เอ็ม เอส ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แค่เข้าสอบปลายภาค พอแค่นี้เกรด A ก็ลอยมาเลยครับ ส่วนทางที่ สองสำหรับสายทำคะแนนสูง ถ้าเกิดเราทำ แอล เอ็ม เอส ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรครับ แต่เราต้องไปทำคะแนนสอบปลายภาคให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถึงจะได้ A ครับ แต่แต่มันมีจุดพีคกว่านั้นครับ ลองคิดภาพตามนะ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยจริง ๆ เราเข้าสอบปลายภาคไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำ แอล เอ็ม เอส ไว้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าได้เกรด I ไปครองทันที แล้วต่อให้มาสอบแก้ทีหลังนะ เต็มที่ก็ได้แค่ C เท่านั้นครับ แต่สำหรับคนที่ทำ แอล เอ็ม เอส ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆ มันยังมีทางรอดครับ ให้รีบติดต่ออาจารย์ทันทีเลย เพราะเรายังมีโอกาสได้เกรด A อยู่นะ สุดยอดไหมล่ะ นี่มันเหมือนมี safety net หรือตาข่ายนิรภัยชั้นดีเลยล่ะครับ โอเค เพื่อให้เคลียร์เคลียร์กันไปเลยนะ เรามาดูเคสอื่น ๆ กันบ้าง ถ้าทำ แอล เอ็ม เอส ไม่ครบ แล้วสอบปลายภาคก็ได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะได้เกรด B ไปนะครับ แต่ถ้าใครเท แอล เอ็ม เอส เลย ไม่ทำเลย แล้วไปวัดดวงที่การสอบอย่างเดียว เกรดที่ได้คือ D นะครับ และอย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้เลย ถ้าทำ แอล เอ็ม เอส ไม่ครบ แถมยังขาดสอบอีกก็จะได้ I ทันที ซึ่งแก้ให้ตายยังไงก็ได้สูงสุดแค่ C เท่านั้นครับ โอเค เราพูดถึง แอล เอ็ม เอส กันมาเยอะแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า ไอ้เจ้าศูนย์บัญชาการที่คุมคะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ย ข้างในมันมีอะไรให้เราทำบ้าง พอเข้ามาใน แอล เอ็ม เอส นะครับ เราจะเจอ ห้า อย่างหลักๆ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญของเราเลย หนึ่ง คือลิงก์สำหรับเข้าห้องเรียนสดผ่าน Google Meet สอง คือกลุ่ม ไลน์ ของวิชาเอาไว้คุยกัน สาม คือเนื้อหาการเรียนทั้งหมดทุกบทเลย สี่ คือวิดีโอสรุปเนื้อหาให้ดูย้อนหลัง และข้อ ห้า อันนี้สำคัญมากแบบฝึกหัดสำหรับเก็บคะแนนครับ คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราก็มาจากตรงนี้แหละ เรียกว่าทุกอย่างที่ต้องใช้ในการเรียนรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว พอเรารู้จักเครื่องมือแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการจัดการเวลากันบ้างดีกว่าครับ ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ย วิชานี้เราต้องทำอะไรบ้าง จะได้จัดตารางชีวิตกันถูก ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราจะเจอการเรียน สอง รูปแบบหลักๆ นะครับ อันแรกคือคาบเรียนปกติ อันนี้คือเนื้อหาเน้นๆ จัดเต็มตามตารางเรียนเลยครับ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ส่วนอีกอันคือคาบโฮมรูมครับ อันนี้จะชิลๆหน่อยประมาณชั่วโมงเดียวทุกวันจันทร์ที่ไม่ใช่วันหยุดนะ เหมือนเป็นช่วงเวลาสบายๆ ที่เราจะมานั่งคุยถามตอบข้อสงสัยกับอาจารย์มากกว่าครับ และนี่คือไฮไลท์ที่หลายคนน่าจะชอบเลยครับ ก็คือว่าการเข้าเรียนสดเนี่ย ไม่ว่าจะคาบเรียนปกติ หรือคาบโฮมรูมอาจารย์เขาไม่บังคับนะครับ แต่ แต่คำว่าไม่บังคับ ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องเรียนนะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความรับผิดชอบของเราล้วนๆเลย ที่จะต้องกลับไปตามเรียนย้อนหลัง แล้วก็ทำงานใน แอล เอ็ม เอส ส่งให้ครบครับ เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนกันอีกทีกับกุญแจดอกสำคัญ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในวิชานี้กันครับ อันเนี้ยเหมือนเป็นโพยสรุปเลยนะจำแค่นี้ก็สบายแล้วครับ ข้อแรกเลยนะ ตั้งเป้าไว้เลย แอล เอ็ม เอส ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพื่ออะไรก็เพื่อ safety net ของเราไง สอง. ให้คิดซะว่า แอล เอ็ม เอส คือศูนย์บัญชาการของเรา มีทุกอย่างในนั้น สาม. วิชานี้ให้รางวัลกับความสม่ำเสมอครับ ขยันทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง สี่. ใช้ความยืดหยุ่นของตารางเรียนให้เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุด และสุดท้าย ถ้ามีปัญหาเรื่องสอบปลายภาคจริง ๆ ต้องรีบติดต่ออาจารย์ทันทีเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของแผนการพิชิตวิชา BCB1001 ครับ พอรู้กติกา รู้วิธีการเล่นแบบนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ พร้อมที่จะไปลุยคว้าเกรด A กันหรือยังครับ